ไฟร้องกินข้าวเหรอ ไฟหิวเหรอ ให้เช็ดตาให้ก่อนถึงจะให้กิน ให้เช็ดตาก่อนถึงจะให้กินนะ ลองเรียกแม่นะคะหิวข้าวค่ะหิวข้าวเดี๋ยวแป๊บนึงลูก โอ้กินกินก่อนกินก่อนกินให้หมดก่อน มียาอยู่ในนี้นะคะเคล็ดลับคือให้กินรอบแรกนิดนึงแล้วก็เอายาใส่นะคะเขาจะกินเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วค่อยเอารอบสองก็ให้กินหมดทั้งซอง หิวมากค่ะหิวมาก ไฟหิวมากเหรอลูก อืมกินลูกกินกิน เรียกเรียกหาแม่หิวข้าวก็แสดงว่า ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะอาการ ปากก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าได้ฉีดยาสองเข็มเมื่อวานนี้ หมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ทีนี้ต้องเทให้หมดทั้งซองเลยค่ะทีนี้ มืดหน่อยนะนี่พี่สายรุ้งเหรอคะ มันจะมืดหน่อยนะคะแม่ไม่เปิดแฟลชนะคะเดี๋ยวเข้าตานะ พี่สายรุ้งเหรอคะ โอ้ไม่ใช่พี่สายฝนเหรอคะพี่สายฝนเอากล้องกล้องเป็นอะไรกล้องเป็นอะไร มะขามกับไผ่พี่สายทาน มะขามกับพี่สายทานหยอกกันนะคะหยอกกันใครนี่มะนาวหรือมะขาม เอาอันนี้มะนาวมะนาวแล้วใคร เอากล้องกล้องมะขามพี่สายทาน ใครอยู่ข้างบนคะ พี่สายรุ้งกับสายฝน อันนี้ให้แม่หายปวดหลังกันนะแม่จะซ่อมให้นะ จะซ่อมให้เหมือนกรงนั้นนะนี่นะ นี่เราก็เอาไม้อันนี้ออกเนาะแล้วเราก็ทำใหม่นะลูกเนาะ จ้า ว่าไง ว่าไงมะนาว <coughs> มะนาวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันไปดูฝั่งนู้นกัน หนูชื่อน้ำตาลเหรอลูกโอ้น้ำตาลทรายเหรอลูก น้ำตาลทรายใช่ไหมคะ หนูนอนตรงนี้เหรอลูก ไหนใครนอนตรงไหนอีก อันนั้นใคร น้ำหวานหนูน้ำหวานเอาตะกร้าไว้ตรงนี้ซะ เอาแขวนตรงนั้นเกะกะเหลือเกิน แต่เขาก็นอนดีๆนะคะเขาชอบ ใครนี่ นี่สายไหมค่ะน้องสายไหมนะคะ สายไหมใช่ไหม สายไหมค่ะจำได้อยู่มีจุดดำข้างเดียวถ้าจุดดำสองข้างจะเป็นสายฝน ฝนโผล่มานี่แล้วสายฝนโผล่มานี่แล้ว มาน้ำตาลละ น้ำตาลทรายเองค่ะ โอ๊ยตาไหมตาทำไมจะโตขนาดนั้นนะนะ เดี๋ยวแม่ไปดูพี่ๆก่อนอีกกรงหนึ่งก่อนนะ โอ้นอนคอนโดคนละชั้นคนละชั้นเลยใครบ้างเนี่ยใครบ้าง อันนี้ใคร อันนี้ใคร ใบบัวใบบัวเหรอลูก ใบบัวแล้วใครอีกคะ โซดา ใครอยู่นี่คะ โอ้โห มาตินนอนแล้ว ใครอีก โอ้ ชวนชม ชวนชมอยู่นี่เหรอลูก เหลือไอ้ชั้นยังว่างสองชั้นไงไปนอนแล้ว ใครอยู่นั่น ใครอยู่นั่น โอ้ชบา ชบาอยู่ชั้นตรงนั้นเหรอลูก ชบาชอบไหมชบา โอ้โห จองชั้นเลยนะ ใครชอบฉัน ใครชอบฉัน โอ้ พี่สีทอง พี่สีทอง โอ้โห ชอบเหรอลูก สีทองเขาชอบมานอนชั้นนี้นะคะ เขาจะชอบมานอนชั้นนี้นะลูก มีชั้นแล้วนะคะ แต่ก่อนมันเป็นเหล็กว่างๆเนาะ เออ หนูจะชอบถูไถนะลูก <laughs> ชอบถูไถเหรอลูก เดี๋ยวแม่ซ่อมให้อีก เดี๋ยวแม่ซ่อมให้อีก อันนี้ก็ต้องซ่อม เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องรื้อออก รื้อออกแล้วก็ซ่อมอีกนะลูกเนาะ ชั้นใครชั้นเราเลย นะคะ ชั้นใครชั้นเราเลยเหรอลูก โอ้ เก่งมากเลย อันนี้ก็นอนคอนโดเหรอครับ โซดา โซดาครับ ถ้าแม่เข้ามาก็เป็นวุ่นวายวุ่นวายเนาะ เนี่ย วุ่นวาย แต่ปกติก่อนจะเข้ามานี่ก็นอนกันนะคะ นอนซบกันนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย พอแม่เข้ามาเนี่ย โอ้โห วุ่นวายมาก วุ่นวาย เกาะแข้งเกาะขา เอานั่นนอนนะนอนชั้นนะ ชมวิวหน่อย ชมวิวหน้าบ้านนะ กระโดดอันชันกระโดดอันชันกระโดดแล้วแล้วแล้ว ใครมานอนตรงนี้เนี่ยฮะ ใครมานอนตรงนี้เนี่ยฮะ ใครบ้านตัวเองอยู่ไหน บ้านตัวเองอยู่ไหนฮะ โอ้สงสารนอนนอนนอนหลับตาก่อน หลับตาหลับตา หลับตาก่อนลูก เออหลับตาปิ้งหลับตา หลับตาก่อนเดี๋ยว โอ้พี่ขาว นอนเฝ้าประตู พี่ขาวนอนเฝ้าประตูหน้าบ้านครับ ง่วงแต่หัววันเลยเนาะพี่ขาวเนาะเออ มานอนอะไรตรงนี้บ้านเขาเนี่ยฮะ โอ้ยกลับบ้านตัวเองดิฮะ กินอาหารแล้วนอนแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ ชาเย็น น่าสงสารมากเลย นอนเถอะลูกนอนนอนนอน นอนนอนลูกนอน นอนนะ ดำเกิงดำนอนแล้วเหรอ ใช่วันนายนอนนี่เหรอ นอนนอนเถอะลูกนอนนอน นี่แหละค่ะบรรยากาศยามค่ำคืน นี่มองไปทะลุกรง อีกกรงหนึ่งเลยนะคะ ช่วงหน้าช่วงหน้าฝนนี่จะไม่ได้ชมวิวกันนะคะ เพราะว่ามัน ฝนสาด ต้องมีผ้าใบบังให้นะคะ มาส่งพ่อพ่อแม่ซีเข้านอนแค่นี้ก่อนนะครับ ใครนี่สีทองนะครับสวัสดีครับผม